สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะมื้อนี้แม่อันดาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดเห็ดนางรมหลวงใส่ไข่เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยจ้าสำหรับวัตถุดิบที่เฮาสิใส่ในมื้อนี้ก็สิมี กระเทียม ต้นหอม ผักชี เห็ดนางรมหลวง ไข่ไก่ น้ำมันพืช น้ำปลา ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว ผงชูรส ผงปรุงรสหรือว่ารสดี แล้วก็น้ำตาลทราย ก่อนอื่นเลยนั้นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาเห็ดนางรมหลวงของเฮามาหั่นให้มันเป็นชิ้นตามที่เฮาต้องการ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอากระเทียมที่เฮาปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเอามาตำให้มันพอแหลก กระเทียมที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นกระเทียมจีน แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดห้ากีบ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตอกไข่เตรียมไว้ ไข่ที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นไข่ไก่ แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดห้าหน่วย หลังจากที่เฮาตอกไข่ไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเฮาก็สิตีไข่ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนาะค่ะ ไข่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่หลายหน่วยแน่ เพราะว่าแม่อันดาต้องการให้มัน balance กับเห็ดที่เฮาใส่เนาะค่ะ เพราะว่าเฉพาะเห็ดนางรมที่แม่อันดาใส่นี่ก็ปริมาณเนี่ยก็ครึ่งกิโลแล้วเนาะค่ะ คันแม่นว่าเฮาใส่ไข่น้อยกว่านี้มันก็สิบ่เข้มข้น แม่อันดาก็เลยใส่หลายๆ หลังจากที่แม่อันดาเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ ใส่น้ำมันพืชลงไปจักหน่อยนึง แล้วก็ตามด้วยกระเทียมที่เฮาตำไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิผัดให้มันพอหอม ในขั้นตอนของการผัดกระเทียม แม่อันดาก็สิใส่ไฟอ่อนๆเนาะค่ะ หลังจากกระเทียมของเฮาเริ่มหอมเริ่มเหลืองได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิเอาไข่ไก่ที่เฮาตอกไว้ใส่ลงไป แล้วเฮาก็สิผัดให้มันเข้ากันจักหน่อยนึง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วแม่อันดาก็สิผัดต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าไข่กับน้ำเปล่าของเฮานี่เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเนาะจ้า ขั้นตอนนี้แม่อันดาก็จะเริ่มเร่งไฟเป็นไฟกลาง หลังจากที่ไข่ของเฮาเริ่มได้ที่แล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาเห็ดนางรมหลวงที่เฮาหั่นไว้ใส่ลงไป เห็ดนางรมหลวงที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ปริมาณก็คือครึ่งกิโลเนาะค่ะ พอแต่ว่าเฮาใส่เห็ดนางรมหลวงของเฮาเบิดแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน แล้วแม่อันดาก็สิปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว ตามด้วยผงปรุงรสหรือว่ารสดี น้ำตาลทรายจักหน่อยนึง หลังจากนั้นเฮาก็สิผัดให้มันเข้ากัน แล้วแม่อันดาก็สิใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยนึง ตามด้วยผงชูรส แล้วก็ซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรมนี่คันแม่นว่าผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อย คันผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายๆเด้อค่ะ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิผัดให้มันเข้ากัน แล้ววัตถุดิบสุดท้ายที่แม่อันดาสิใส่เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสัน ก็คือต้นหอมกับผักชีเนาะค่ะ แม่อันดาก็สิใส่ลงไปอย่างละหน่อย หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีแล้วเราก็สิปิดแก๊สแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ